สวัสดีค่ะทุกทุกท่านมาพบกันเหมือนเช่นเคยนะคะกับรายการเลขเด่นประจำวันกับอาจารย์รักษ์ทางช่องทางซีมี ดอท มีค่ะครั้งนี้จะเป็นวันเสาร์ที่เก้าแล้วก็อาทิตย์ที่สิบกันยายนนะคะก่อนเข้ารายการวันนี้อาจารย์รักษ์มีข่าวดีมาบอกนะคะท่านที่ได้โหลดแอปพลิเคชัน MThai แล้วนะคะตอนนี้นะคะทาง MThai เนี่ยมีกิจกรรมดีๆให้กับท่านค่ะให้ท่านได้จับจองเป็นเจ้าของวอลเปเปอร์พระแม่ลักษมีนะคะซึ่งจะเน้นในเรื่องของความรักแล้วก็การเงินค่ะเรียกกันว่าเด่นรักนับเงินเลยทีเดียววอลเปเปอร์นี้นะคะจะออกแบบนะคะแล้วก็เข้าพิธีปลุกเสกนะคะโดยอาจารย์ปอนนะคะอย่าลืมนะคะเข้าไปโหลดแอปพลิเคชัน MThai จะได้ไม่พลาดในเรื่องของการจับจองเป็นเจ้าของวอลเปเปอร์พระแม่ลักษมีกันเอาละค่ะมาดูกันนะคะว่าในวันหยุดเนี้ยคนที่เกิดวันเสาร์กับวันอาทิตย์ค่ะสีม่วงสีครีมสีชมพูจะเป็นสีมงคลของคุณนะคะแล้วก็ดวงเกณฑ์ชะตาเนี่ยจะมีการต้องเดินทางท่องเที่ยวนะคะแล้วก็มีโอกาสที่จะพบปะมิตรใหม่นะคะที่จะนำเรื่องดีๆเข้ามาในชีวิตเราเรื่องโชคลาภค่ะมีเข้ามาเล็กๆน้อยๆเท่านั้นสิ่งหนึ่งที่คุณต้องระมัดระวังก็จะเป็นในเรื่องของอาหารการรับประทานอาหารนะจะต้องถูกสุขลักษณะนะคะไม่นั้นอาจจะท้องเสียได้ สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์วันพุธกลางคืนแล้วก็วันอังคารค่ะวันนี้นะคะสีมงคลจะเป็นสีชมพูสีแดงสีดำแล้วก็สีน้ำเงินค่ะแล้วก็ดวงชะตาเนี่ยจะเด่นในเรื่องของการงานนะคะรวมถึงการลงทุนในกิจการที่ไม่ใหญ่โตมากนักด้วยนะคะหากคุณเป็นนายหน้านะคะที่จะมีการซื้อขายอยู่ตรงนี้มีโอกาสประสบความสำเร็จสูงเลยทีเดียว ระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพนะคะโดยเฉพาะใครก็แล้วแต่ที่ต้องไปพบปะไปสัมพันธ์กับผู้คนเนี่ยต้องดูแลตัวเองให้เป็นพิเศษเลยทีเดียว สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีวันพุธแล้วก็วันจันทร์ค่ะวันหยุดนี้นะคะสีน้ำตาลสีส้มสีเขียวสีฟ้านะคะก็จะเป็นสีมงคลของคุณแล้วก็จะเด่นในเรื่องของการงานค่ะงานที่ติดต่อไว้จะได้รับข่าวดีที่น่าพอใจนะคะเรียกว่าเป็นช่วงที่งานรุ่งนะคะโชคลาภมีให้เห็นอยู่พอสมควรการเงินต้องระมัดระวังค่ะอาจจะมีการถูกหยิบยืมนะคะมีการเลื่อนนัดนะคะทำให้ล่าช้าได้ ระมัดระวังการสื่อสารสักนิดค่ะเพราะว่าหากพูดปากไวพูดไม่คิดนะคะอาจจะทำให้ผู้ใหญ่เนี่ยเข้าใจผิดกันได้ เครื่องประดับนำโชคนะคะก็จะเป็นหยกค่ะหรือเป็นนิลนะคะหรืออาจจะเป็นพลอยสีฟ้าก็ได้อย่างใดอย่างหนึ่งค่ะติดตัวไว้จะนำโชคลาภนะคะแล้วก็ความเป็นมงคลมาให้กับเรา แต่ถ้าเกิดเราต้องการเสริมดวงนะคะในเรื่องเงินกับโชคลาภนะคะไปบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะมีหลวงพ่อโตวัดป่าเลไลหลวงพ่อปากแดงค่ะแล้วก็ไอ้ไข่แล้วถ้าเราต้องการเสริมในเรื่องของการงานก็จะมีหลวงพ่อคูณพระพิฆเนศแล้วก็พระศิวลีนะคะคนที่เกิดในเดือนกันยายนนี้นะคะถ้าเราจะทำบุญนะคะเพื่อเสริมดวงวันเกิดของเราเนี่ยนะคะก็ขอให้ทำบุญที่เกี่ยวกับการเติมน้ำมันตะเกียงนะคะตรงนี้จะทำให้ชีวิตเรารุ่งโรจน์นะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของหน้าที่การงานก็ดีแล้วก็ยังทำให้เราประสบความสำเร็จในเรื่องต่างๆด้วย อาหารที่จะใส่บาตรเลี้ยงพระค่ะจะต้องมีปลานะคะอยู่ในอาหารตรงนี้จะเป็นเคล็ดนะเพราะปลาจะสื่อถึงความคล่องตัวนะคะแล้วก็ความอุดมสมบูรณ์ มาถึงช่วงของการวางตัวเลขเด่นประจำวันเสาร์อาทิตย์กันค่ะเลขเด่นประจำวันเสาร์ที่เก้ากันยายนนะคะชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลขสองเลขหกเลขแปดเลขหนึ่งเลขเก้า เน้นไปที่เลขสองกับเลขหกค่ะชุดจับคู่สองศูนย์ สองสาม สองสี่ สองห้า สองเจ็ด ศูนย์หก สามหก สี่หก ห้าหก เจ็ดหก แล้วเลขเด่นประจำวันอาทิตย์ที่สิบกันยายนนะคะชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลขหนึ่งเลขสามเลขสี่เลขเจ็ดเลขแปดเน้นไปที่เลขหนึ่งกับเลขสามชุดจับคู่ค่ะหนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเก้า ศูนย์สาม สองสาม ห้าสาม หกสาม เก้าสาม ก็เป็นทั้งสองวันเลยนะคะของวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์ค่ะนะคะทุกท่านคะอย่าลืมนะคะหมั่นทำบุญหมั่นทำทานกันนะคะเราจะได้มีโชคลาภเราจะได้มีเงินทองแล้วก็อย่าลืมนะคะเข้าไปจับจองวอลเปเปอร์พระแม่รัศมีนะคะที่จะเด่นรักนับเงินให้กับเราด้วยเช่นกัน ครั้งหน้ามาพบกันใหม่ค่ะกับรายการเลขเด่นประจำวันเสาร์อาทิตย์กับอาจารย์รักษ์ทางช่องทางซีมี ดอท มี ขอให้ทุกท่านโชคดีสวัสดีค่ะ